ณ หมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญแห่งหนึ่ง ได้มีเด็กชายทั้งสองคน ซึ่งเป็นเพื่อนรักกันมาก คนซ้ายชื่อแก้ว ส่วนคนขวาชื่อกุย ทั้งสองอยู่หมู่บ้านเดียวกัน และเล่นกันมาตั้งแต่ยังเด็ก ทุกครั้งที่ทั้งสองคนกลับมาจากโรงเรียน ก็มักจะชวนกันไปยิงนก ตกปลาที่ทุ่งนาตามภาษาเด็กบ้านนอกทั่วไป จนเมื่อช่วงหลังๆมานี้ เหมือนทั้งสองจะเริ่มรู้สึกเหงาและเบื่อที่ต้องเล่นด้วยกันอยู่เพียงแค่สองคน กล้าจึงเอ่ยปากชวนกุยว่า ไอ้กุย กูว่าพวกเราน่ะเดินไปหาเล่นกับพวกไอ้เขียวที่อีกหมู่บ้านหนึ่งดีไหม กูว่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะ อยู่ที่หมู่บ้านเราเนี่ยเล่นกันแค่สองคน มันน่าเบื่อจะตาย งั้นเราไปกัน ถึงจะเดินไกลหน่อย ก็ยังดีกว่าเล่นกันสองคนละวะ กล้ากับกุยจึงเดินทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง เพื่อไปเล่นกับพวกไอ้เขียว ซึ่งเป็นเพื่อนที่อยู่โรงเรียนประถมที่เดียวกัน ทั้งสองเดินทางไปด้วยระยะทางที่ไกลประมาณ2 กิโลกว่าๆจนกล้ากับกุยมาถึงที่หมู่บ้านก็ได้ขอเขียวไปเล่นด้วย ทุกคนต่างต้อนรับกล้ากับกุยและยินดีให้เล่นด้วยกันอย่างมีความสุข ที่หมู่บ้านแห่งนี้มีเด็กๆมากมาย ทุกคนเล่นไล่จับกันและก็เล่นซ่อนแอบกันอย่างสนุกสนาน ทั้งสองคนเล่นกับเพื่อนที่ต่างหมู่บ้าน จนถึงช่วงเวลาเย็น เขียวและเพื่อนคนอื่นก็จึงขอตัวแยกย้ายกันไปกินข้าวและอาบน้ำ จะเหลือเพียงก็แค่ก้ากับกุยเท่านั้นที่ต้องเดินกลับบ้านไป ทั้งสองเดินกลับบ้านท่ามกลางบรรยากาศที่สองข้างทางเป็นทุ่งนา และดวงตะวันก็ใกล้จะลับฟ้าลงแล้ว ก้ากับกุยยังคงเดินต่อไปเรื่อยๆ เมื่อพระอาทิตย์ตกดินทุกๆอย่างก็ดูมืดมิด ก้าเอ่ยขึ้น กุย พวกเราเล่นกันเพลินเลย ไม่คิดว่าบรรยากาศขากลับบ้านมันจะน่ากลัวขนาดนี้ กุยตอบกลับ ใช่ เมื่อไหร่จะถึงบ้านแล้วเนี่ย อยากกลับไปถึงหมู่บ้านไวๆแล้ว เดี๋ยวอีกอย่าง แม่กูก็จะบ่นเอาด้วย รีบเดินไปเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวก็ถึง ทั้งสองยังคงเดินต่อไป ระหว่างกลับบ้าน พวกเขาจำเป็นต้องผ่านดงป่ากล้วย ซึ่งพอมองๆแล้วก็ดูน่ากลัวและน่าขนลุกยังไงชอบกล ก้ากับกุยมองไปที่ถนนและพยายามไม่สนใจดงกล้วยนั้น จู่ๆก็มีเสียงดังแกรกแกรกมาจากทางดงกล้วย เมื่อทั้งสองหันไปมองก็พบเจอกับเงาผู้หญิงที่ยืนนิ่งอยู่บริเวณต้นกล้วย เมื่อเห็นดังนั้น ทั้งสองจึงวิ่งสับเกียร์หมาหนีโดยที่ไม่ได้คิดชีวิตและไม่ได้หันมองหลังแต่อย่างใด เมื่อทั้งสองมาถึงหมู่บ้านแล้ว ก็ต่างแยกย้ายกันไปอาบน้ำนอนด้วยความกลัว พอรุ่งเช้าทั้งสองคนก็ได้พูดถึงเรื่องราวเมื่อคืนที่เจอผีตรงดงกล้วย ก็เลยอยากพิสูจน์ให้รู้แน่ชัดว่าผีที่เจอนั้นมันใช่ผีจริงๆไหม ทั้งสองจึงเดินไปที่ดงกล้วย พอมาถึงดงกล้วยก็ต้องตกใจอีกครั้ง เพราะว่าเงาที่ทั้งสองเห็นเมื่อคืนนั้น มันก็แค่เป็นต้นกล้วยธรรมดา